ลำบากเหมือนกันครับ เชิญครับเชิญครับ
โอ้ยม่วนอีหลี
พี่บอยครับเตรียมกล้องด้วยครับน้องกำครับเตรียมกล้องถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะครับ
เออ
เราก็จะไปลง
คนที่ใจขาดเนาะ
ในภาพ รวมนะครับสื่อสาร ทาง โซเชียลให้
ผมเป็นคนจรล่อนเล่ไป
พี่น้อง และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้ร่วมกันสนับสนุนนะครับ
ทุกหน
ได้รู้ว่าเรามาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้และได้มอบสิ่งของที่เรา
ยังคง มีแรง
ได้ตามเจตนารมณ์ว่าเราได้ทำสำเร็จแล้ว
ยังฟ้า
โอ้ยมันคือเสียง
และดีที่สุดแล้วนะครับ
คมล่มบัว
มอบให้ทางเราแล้วด้วยน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านครับ
ละ เพลงไป
คือเสียงคม
เชิญเลยนะครับฝั่งนู้นครับ
หัวใจไม่จืดจาง
ยกมือพี่ยุทธ
เออมนุษย์ทองคำบ่
อยู่นี่กันหมดแล้วป๋า
มนุษย์ทองคำบ่
บัด
อยู่ไหน
อยู่นี่กันหมดแล้ว
ฝั่งทุกสีมา
เส้นทางล่อง
อย่ามาข้อสอนเลย
ถ่ายรูปกันก่อนแป๊บเดียวครับ
ลอยอันไกลไกล
นี่ครับเอาป้ายมาด้วย
มนุษย์ทอง
แต่ก่อนเป็น
มนุษย์เงิน
ชาวนา
รวมกัน
ทำนากันอย่างบ้า
คือลูกคอ
ทำกิน มานานจนบ้านก็ร้างนาก็ไร
เชิญเลยครับเชิญถ่ายรูปกันนะครับ
พี่น้องพ้องเพื่อนหายจาก
เชิญคุณครู นะครับรองเก๋ครับ
กันไป
คุณนกเชิญคุณครูข้างหน้าด้วยนะครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
โอ้ชีวิต
มาข้างหน้ากันหมดก่อนครับตอนนี้เชิญท่านผอด้วยครับผอยัง
ของใคร ถามใครก็เห็น
ผอยังไม่มาผอนกเชิญท่านผอครับ พี่เน่งครับท่านเลย เชิญทุกท่านเลยครับ ประธานพี่บอย พี่หวันมาทางนี้พี่ศักดิ์แล้วตามมา ถ่ายรูป
โอ้ยเสียงเมาคือน้ำต้นโศกครับ
ร่วมกันก่อนขอบคุณคุณครูก่อนนะครับทุกท่านเลย
เป็นคนโส
คือน้ำต้นโศก
เฉันนอนตอนเย็น
เชิญข้างหน้าเลยครับน้องรองมาน้องรองมาทางนู้นมาแล้วมา เรานำมาก่อนเรานำมาก่อน
มือทำกิน
แล้วคนอื่นเขาจะตามเรา
หนาวร้อนตลอดสู้ ข้างถนน หนทาง เราได้เรียนรู้
เชิญทางพี่น้องปากกัดด้วยนะครับเดี๋ยวพงครับคุณนุอิงจิตกปากครับเชิญข้างล่างด้วยนะครับ
มาคุ้ม อีก
เชิญลงมาข้างล่างด้วยนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เรียนได้เพียนหา
ทุกท่านนะครับที่มาอยู่ ตรงนี้นะครับ
มวยไทยการพนันตั้งหลายวัน
วางมือแป๊บเดียวเราจะ ขอบคุณกัน นะครับ
และหลาย
เชิญทุกท่านเลยนะครับ
เงินทองพอมีแค่เก็บเอาไว้ซื้อบ้าน
ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ครับภาพตรงนี้
แต่แล้วก็ยังจน ความจนมัน
ทำเป็น วงกลมขึ้นวงกลมครับขึ้นวงกลม
เมื่อไรหนอ สายทานที่ฝัน
พออยู่ข้างหน้ารองตีอยู่ข้างหน้าประธานครับเชิญครับ คุณครูแปลงสีเชิญเลยครับ ครับ เชิญครับคุณครูแปลงสีทุกท่านเลยครับเชิญครับเชิญพี่หวานมาพี่หวาน
ถ่ายรูป เลี่ยงอย่างเดียว
น้องตู นี่ ต้องขอบคุณคนนี้นะถ้าไม่มีคนนี้นะอะไรครับสวัสดีครับครับนี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดไฮไลท์ของงานหัวใจของงานเลยครับ นี่คือจุดเครื่องกรองน้ำและจุดพัก แบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่อยู่ข้างหลังนี่นะครับในห้องนี้ทั้งสองห้องนะครับนี่ครับ เป็นเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆครับที่เราได้ทำโดยนายช่างประจำทีมงานของเราเลยครับนายช่างหลองขออนุญาตนายช่างหลอง พูดเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆทุกอย่างในนี้ต้องทำยังไงต้องดูแลกันขออนุญาตเชิญครับนายช่างครับ
ครับขอบคุณเสครับสวัสดีผอ.รองผอ.สวัสดี ทุกท่านนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วถ้าเรารวมพลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันก็จะออกมาเป็นผลงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับที่เนี่ยโรงเรียนเนี้ยมัน ทั้งน้ำทั้งไฟมันก็ขาดแคลนนะเพราะว่ามันอยู่ไกลค่อนข้างไกลจากในเมืองครับอย่างแรกเลยโจทย์เรา ก็คือจะทำยังไงให้มันมีน้ำใช้อย่างต่อเนื่องทั้งปีนะครับอันนั้นคือโจทย์หลักสำคัญแล้วเราก็มานั่งประชุมกันแล้วก็ตีโจทย์ออกมาว่า คือเราต้องหาที่เก็บน้ำครับเหมือนทำเขื่อนเหมือนที่ในหลวงท่าน ของเรารัชกาลที่9ท่านเคยสร้างน้ำ นะฮะราชินีก็สร้างป่าเราก็ต้องหา สถานที่เก็บน้ำยังไงคือเราก็ต้องมีแท้งนะฮะแล้วเราก็ไปรวบรวมบริจาคมา ของที่โรงเรียนมีอยู่เราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเอามาล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเก็บน้ำใส่ แยกเป็นสองระบบอย่างนี้นะครับที่นี่ที่เราทำเนี่ย เป็นระบบน้ำใช้แล้วก็ระบบน้ำดื่มนะครับพอเราได้แหล่งน้ำธรรมชาติมาแล้วเนี่ยเราก็สูบขึ้นมาเก็บไว้นะครับเราก็ต้องมีถังให้มากพอเพื่อที่ใช้ ให้ทั้งปีเลยนะครับจนถึงหน้าฝนอีกฤดูหนึ่งปีต่อปีซึ่งปีหน้าเราก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะตก มากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องมีถังเก็บเยอะๆอยู่ด้านบนนะครับ พอเรามีแหล่งน้ำมีที่เก็บน้ำแล้วเนี่ยเราก็เอามากรองนะครับเอามากรองส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใช้ล้างถ้วยล้างชามล้างอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าน้ำ ที่ จากแหล่งธรรมชาติเนี่ยมันเอามาใช้เลยไม่ได้มันยังมีพวกอีโคไลหรือว่าสิ่งสกปรกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเราก็ต้องมาแยกให้มันตกตะกอนไปก่อนแล้วก็ถึงเอามาใช้ได้น้ำจะได้ใสๆน้องๆเราก็ อาบแล้วตัวไม่เหนียวเนาะ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำใช้ไปแล้วก็ส่วนหนึ่ง เราก็เอามาเก็บเพื่อที่จะมากรองเป็นน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มอาคารที่เห็นข้างหลังนี้เป็นอาคารหลักนะครับอาคารแม่เป็นอาคารจ่ายน้ำ จากตรงนี้กองตรงนี้จ่ายไปโรงเรียนเด็กโตนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาที่โรงเรียนโรงอาหารสำหรับเด็กเล็กอันนี้ก็เป็นน้ำดื่มไปแยกชัดเจนนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าเนี่ยเราทำ มาต่างหากเลยทำเพื่อที่มา ใช้ระบบกรองน้ำนะครับเพราะว่าของเดิมโรงเรียนเราจะไม่ไปยุ่งเลยนะครับกฟผ.ก็ทำไว้ดีมาก เราก็จะไม่ไปใช้เราก็ทำของเราต่างหากซึ่งงบประมาณมันก็จะ บวกเพิ่มมาตาม ที่พี่แอดบอกไปนะครับแต่ตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วใช้ได้ ดีครับ น้ำดื่มที่เราเอามากรองนี่นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นระบบ RO ก็คือ RO ย่อมาจากคำว่า Reverse Osmosis นะครับ มันก็คือระบบ น้ำที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปอะครับก็คือเป็นระบบเดียวกันแต่ของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้คือถ้าทำโรงเรือนแล้วขออย.นี่ก็คือผลิตดื่มขายได้เลยนะ เหมือนหลายๆโรงเรียนที่เราไปทำแล้วเขาไปต่อยอดเนี่ยสร้างแบรนด์ของตัวเองเอาไปขายได้อะไรได้อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตไปขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ผู้บริหารแต่ที่นี่เก่งอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาจะต่อยอดออกไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับพี่แอด
ครับผมครับขอบคุณในช่างหลองเชิญปรบมือดังๆให้ในช่างหลองด้วยครับ
ครับ
ในช่างเทคนิคเลยครับครับก็ต่อไปก็ขออนุญาตนะครับ ครับอ๋อพี่เอกเอานะวิศวะเอาวิศวะเอามาด้วยครับครับผมเชิญเลยครับ
ไม่เป็นไรพี่ถือไว้ก่อนเลย
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นานๆจะได้เจอครบทีมทุกทีครับ ไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ตอนทำงานนี่มี พวกเราที่ขึ้นมาเป็นตัวแม่อยู่แล้วครับ ทางหมอหลองนะครับ ทางผมเนี่ยก็คือส่งแบบอย่างเดียวก็คือส่งทาง หลองมาผ่านมาทางนี้ แล้วก็ประสานงานกับ ช่างเทคนิคเนาะของฝั่งนี้ด้วยของทางคุณครูช่วยหาด้วยนะครับ ทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ได้ประสานงานแบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมโอ้สุดยอดนี่คือวิศวกรประจำทีมครับผมมือดังๆด้วยนะครับ
พี่เนกนี่เป็นคนออกแบบ เรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรก็แล้วแต่แกเป็นคนออกแบบไม่พอแถมบริจาค
ครับผม
ผังใบใหญ่ๆให้อีก2 ใบ
ใช่ครับใช่ครับ
4 ใบ
ครับ
ก็เกือบแสนนะ
ครับผมนี่แหละสำคัญตรงนี้แหละ
นี่ ออกแบบด้วยเสียตังค์ด้วยนะครับขอบคุณพี่เนกมาก
ก็หาแต่เรื่องให้เนาะหาแต่เรื่องให้เราเหนื่อยอยู่เรื่อยเลยนะครับครับผมก็
ครับผม อันนี้รู้กันอยู่แล้วเพราะว่าก็ต้องไปขออีกข้อหนึ่ง ไม่อนุมัติยุ่งเป็นเหมือนกันหมดฮะ
ครับผม ครับ
เป็นเหมือนกันหมด
ครับก็ครับขออนุญาตตอนนี้ก็ ขอบคุณทั้งในช่างหลองทั้งท่านวิศวะเรานะพี่อเนกแล้วก็ต่อไปก็ขออนุญาตทางประธานบรรลักษ์มังคุเมศเลยครับเราจะได้ส่งมอบขออนุญาตนะครับ ครับเชิญพูดอะไรก่อนพูดอะไรก่อนครับเพื่อเป็น สิริมงคลเพราะอันนี้คือจุดหัวใจเลยนะครับครับ
ครับก็ ที่สุดแล้วนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านก็ได้พูดรายละเอียด อย่างที่เราเข้าใจกันนั่นแหละครับ งานนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่มีหลาย ๆ คนหลาย ๆ ฝ่าย พวกเราทำงานกันขับเคลื่อนกันด้วยเฟืองเล็กเฟืองน้อยจนมาเสร็จวันนี้ครับ หัวใจเราอยู่นะเราก็จะส่งมอบแล้วครับ เดี๋ยวเราตัดริบบิ้นตรงนี้ส่งมอบ แม่งานโครงข่ายงานโครงสร้างงานที่หลักจะอยู่ตรงนี้ เราตัดริบบิ้นตรงนี้ส่งมอบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงโซลาร์เซลล์นะแหล่งกำเนิดไฟ เพราะว่าแหล่งกำเนิดไฟเนี่ยมันขับเคลื่อนอีกสองที่ไง แหล่งกำเนิดไฟขับเคลื่อนใช่โซลาร์เซลล์เสร็จแล้วก็จะไปจุด เขาเรียกอะไรต้นน้ำอ่ะตาน้ำอ่ะเนาะ
เขาเรียกว่าแหล่งน้ำธรรมชาติ
แหล่งน้ำ แหล่งน้ำแหล่งน้ำแล้วก็นะเดินขึ้นไปอีกไปกระไดดินเนาะกระไดดินนี่สุดยอดนะครับ
แหล่งน้ำธรรมชาติ
ชื่อเขาบอกนะค่าเพียงดินนะครับ แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ ค่าเพียงดินแต่มูลค่าเนี่ยมันสูงยิ่งกว่าดินอีกมาก ก็ขออนุญาตตัดริบบิ้นส่งมอบ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับส่งมอบเลยครับ
ครับก็เดี๋ยวพอประธานตัดเสร็จนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะฮะให้ชื่นอกชื่นใจหน่อยนะครับ
เด็กๆช่วยปรบมือด้วยนะยังแป๊บนึงนะพอเขาตัดปุ๊บ
อ่า
เด็กๆปรบมือนะคะแป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
คุย
เดี๋ยวพอประธานตัดปุ๊บเราปรบมือเลยเดี๋ยวนะฮะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ทางนี้คุยไปข้างหน้านะ ครับ
อ้าวเอาละเริ่มละ
ยืนตรงนั้นเลยครับยืนหันหน้ามานะครับ
อ้าว ภาพความประทับใจนะ
จั บทีมงานเราด้วยวิศวะพี่ฉลองเข้ามาใกล้ๆหน่อยพี่อเนกมา
ภาพความสำเร็จ
พี่หนูพี่ตีเข้ามาใกล้ๆมาเป็นสักขีพยานพี่ตีมา
ครับเชิญพี่ ครับ
พวกเราเข้าไปขยับไปหน่อยครับ
อ้าว
ถ่ายเลยครับ
อ้าว เอานะ หนึ่งสองสาม
โอ้สุดยอด
เอาปรบมือดังๆหน่อยเรามีน้ำดื่มสะอาดใช้กันแล้ว
ครับ
ทั้งลูกๆหลานๆทั้งชาวบ้านทั้งโรงเรียนคุณครูนะครับ มีน้ำสะอาดดื่มกันแล้ว
ครับ
ดีใจไหมลูกดีใจไหม เอาไม่ได้ยินเสียงเลยดีใจไหม
ดังๆลูก
จ้า ขอบคุณขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
เชิญ
แต่ข้อเสียมันคือมันราคามันค่อนข้างสู
ครับ
งแล้วก็เรื่อง maintenance เนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำ ถ้าเป็นเทียบกับแบตเตอรี่อย่างอื่นๆนะครับ แค่นั้น
โอ้ถึงว่าราคาตั้ง 6-7 หมื่น
ครับลำพังแบตนี้ก็เกือบแสนแล้วครับ
ครับ
ครับผม
นี่สุดยอดแล้วนะครับนี่สองอย่างนี้ครับโอ้โหปาไปกี่แสนแล้ว
ไม่เหรอพี่ไม่ต้อง
ครับ 4-5 แสนเข้าไปแล้วเนาะครับครับเดี๋ยวปรบมือครับด้วยความภูมิใจ ที่พวกเราอาปาเช่ได้มอบสิ่งดีๆให้พี่น้อง คณะครูโรงเรียนวัดโลโคและลูกหลานแล้วก็พี่น้องชาวบ้านอันนี้ใช้ได้นะครับไปหมดแล้วมะเขือเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องทำให้เสร็จครับวันนี้ก็ขออนุญาตทาง ประธานแอดครับกล่าวเลยครับว่าเราทำยังไงอะไรก็เดี๋ยวค่อย มอบครับขออนุญาตเชิญประธานนะครับ
ครับก็ขออนุญาตสั้นๆนะครับเนาะอย่างที่พี่เชิดอธิบายไปหมดแล้วก็ ข้อมูลทางด้านเทคนิคนะครับระบบน้ำ ระบบกรองน้ำระบบจ่ายน้ำเราอยู่ข้างบนนู่นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแท้งรับน้ำ2ใบเป็นแท้งสแตนเลสขนาด 1,250 ลิตรก็เท่ากับ2 ตันครึ่งนะครับบรรจุน้ำดื่มสะอาดอันนี้เป็นน้ำที่สะอาดจริงๆเลยนะครับเป็นน้ำที่เพียวๆเลย สามารถดื่มบริโภคได้ทั้งโรงเรียนแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านที่ผ่านที่สัญจรนี่นะครับ เราก็ทำได้สำเร็จแล้วตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตัดริบบิ้นกันที่จุด ระบบเครื่องกรองน้ำแล้วก็จุดเก็บน้ำแล้วก็ โซลาร์เซลล์เนาะ
แล้วก็มีจุดแหล่งน้ำธรรมชาติ
ใช่ก็
ที่เป็นหัวใจหลักนะครับต้องขอบคุณทาง
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โอเค
อ๋อพี่โจจับไม่ใช่20 บาทเมื่อกี้ค้างผมอยู่นะพี่โจ
นำเลย
อ้าว 1 2 3
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงไหมพี่โจลืมบอกไปขออนุญาตนิดนึงครับเพราะว่าผมขออีกนิดเดียวขออนุญาตบ่อยไหม พี่น้องเราที่อยู่ฝั่งนี้เพราะว่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้ที่เรากำลังปรับแก้ไขปัญหาอยู่ระบบเสียงมันไม่ถึงฝั่งนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จจากพวกนี้ทั้งหมดที่ถ่ายรูปถ่ายแล้วเนี่ยท่านไหนที่สะดวกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปมอบของบริจาคทั้งหมดทั้งหลายแหละทั้งทุกอย่างอ่ะจะเสร็จในขั้นตอนนี้ประมาณน่าจะเกือบ4 โมงเย็นถ้าท่านไหนสะดวกก็ให้ไปร่วมกันนะครับมีข้าวต้มขนมมีสมุดดินสอมียางลบปากกามีตังมีสตางค์มีอะไรจะให้ทิปลูกหลานไปฝั่งนู้นนะครับผมเพราะนั้นก็ขอว่าอย่างนี้พี่น้องเราโอภาปราศัยกันครับ
ครับ
ถ้าบางทีอาจจะมาไม่ถึงก็อย่าว่ากัน
ก็ต้องไปนะครับไม่ใช่ว่าบังคับให้ไปเลยดีกว่าเพราะได้มาแล้วต้องไปช่วยกันนะครับเอาถ่ายรูป1 2 3 แป๊บซี่
ดัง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 
เอา 1